สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลกฤษโสลาภากุลนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหลักสูตรของ Kaizen นะครับ Kaizen คืออะไรครับ Kaizen จริงๆเป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับนะฮะซึ่ง กำเนิดมาจากที่ไหนครับ มาจากญี่ปุ่นแน่นอนครับคำว่า Kaizen เนี่ยแน่นอนครับ บางคนอาจจะบอกว่า Kaizen แล้วใครจ่าย อันนี้ไม่ใช่นะครับนะฮะ Kaizen นั้นเป็นการปรับปรุงกระบวนการผลิต หรือปรับปรุงกระบวนการทำงานนั้น ให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับนะฮะ เช่นผมยกตัวอย่างนะ เรามีกระบวนการผลิตที่ ใช้ระยะเวลาในการอาจจะสิบนาทีอย่างเงี้ยนะครับ มันมีจุดไหนบ้างที่เราจะ ปรับปรุงแล้วลดขั้นตอนทำงานให้มันเหลือสักแปดนาทีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะฮะก็เป็นการใช้ Kaizen มาปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ หรือวิธีการทำงานก็เช่นกันนะครับนะฮะ อะไรบ้างที่เราคิดว่า ต้องปรับปรุงนะฮะไอ้คำว่าปรับปรุงเนี่ย Kaizen มันมี เอ่อเขาจะกล่าวไว้อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า ลดเลิกแล้วก็เปลี่ยนนะครับนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ลดไปเลยนะครับ หรือไม่ก็เลิกไปเลยนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนระบบไปเลยนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเหมือนเราเวลายกยกของหนักๆนะฮะ เวลาเรายกของหนักๆเนี่ยบางทีเรา มันทำให้ ตัวเราหรือ สุขภาพเราเนี่ยอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ อาจจะ เกิดการเคล็ดขัดยอกนะครับนะฮะถ้ายกของหนักเกินตัวนะครับ หรือนั่งในท่าที่ไม่ถูกต้องมากนักนะครับนะฮะฉะนั้นเราอาจจะหารถเข็นเนี่ยมาเข็น ของไอ้ที่เราจะ ยกแทนที่จะยกนะเอาหารถมาช่วยเข็น นี่เรียกว่าเป็นการปรับปรุง การทำงานอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่อง ในออฟฟิศล่ะมีอะไรบ้างที่ต้องปรับปรุงนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของโต๊ะทำงานเราก็ได้นะครับนะอย่างเช่นมีการ จัดเก็บเอกสารให้มันดีขึ้นนะครับนะฮะหรืออาจจะปรับเรื่องของอะไรฮะ บางทีหน้าจอสว่างไปเนี่ยเราอาจจะหาฟิล์ม มาติดเพื่อให้ เราทำงานแล้วมันสายถนอมสายตาเรามากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะฮะอันนี้คือเรื่องของ Kaizen เนาะนะครับ ซึ่ง อย่าลืมนะครับ Kaizen ก็คือมีลด เลิกแล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับใครอยากรู้หลักสูตรนี้ก็มาเรียนรู้กับผมได้นะครับ ผมพลกฤษโสราภากุลนะครับ ยินดีที่จะ ตอบคำถามนะครับ ขอบคุณครับ